พระองค์มีพระราชภารกิจมากมาย แต่ทางด้านศาสนา พระองค์ก็ไม่ละเลย พระองค์ทรงเป็นศาสนูปถัมภก ทรงดำรงพระพุทธศาสนานั้น และทุกศาสนาเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของปวงประชาเสมอมา กราบขอพระพรสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติทุกอย่างนี้ ทรงอวยพรให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ค่ะ ชื่อนางพรพกายพฤกษ์อวิโรธนพงศ์ค่ะ มาจากบ้านแพ้วนะคะ มารอรับเสด็จพระองค์ท่านค่ะ เพราะว่ามีความรักในพระองค์ท่านมาก มาตั้งแต่ตอนเที่ยงอะค่ะ ตั้งใจว่ายังไงก็ต้องอยู่รอรับเสด็จให้ได้อะค่ะ ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะ อยู่กับพสกนิกรชาวไทยไปนานๆ
พอดีได้ข่าวว่าพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จกับพระพระราชินี ก็ที่บ้านมีทั้งลูกชาย แล้วก็ภรรยาก็มาร่วมเฝ้ารับเสด็จ ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน